ในเมื่อเราไม่สามารถทำการ drop ของได้นะผู้ชม เราสามารถ drop diamond block ได้
เจ๋งว่ะ
โคตรแจ๋ว
เออ
โอเคครับคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast กันนั่นเอง แล้ววันนี้นะครับเราก็กลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเอง แล้ววันนี้นะครับพ่อตาก็กลับมาอยู่กับเรากันอีกแล้ว เช่นเคยนั่นเอง หลังจากที่พ่อตาได้ห่างหายกับเราไปอย่างยาวนาน
ครับผม
<laughs> จริงๆก็ไม่นานหรอกเฮีย
ไม่นานเลย <chuckles>
มึงมึงเฮ้ยทำไมมันมีลูกสมุนเดินตามด้วยวะเฮ้ยก็เท่ว่ะเฮ้ย
เออ
เฮ้ยแม่งเดินเป็นแถวตอน เฮ้ยก็แจ๋วเลย
เออนั่น
โอเค เดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ
ครับผม
แล้วก็พาไอ้โค้ดเนี่ยไปเล่น Minecraft Random กันนั่นเอง อ๋อ
เฮ้ย เอาว่ะ
เฮ้ยจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่
คืออะไรวะ
คือมันเป็นอะไรที่แบบว่า easy มากๆเลยสำหรับใครที่เคยเล่น ยู เอส ซี Run มาเนี่ยก็จะรู้กันดีนะฮะก็คือแบบ
อ๋อ รู้แล้ว
ใช่ใช่ใช่คือทุบบล็อกปุ๊บแล้วก็บล็อกกันมัน random อะไรประมาณนี้นะก็นะ
นะ
แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมว่ามัน easy เกินไปคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะทำการปรับให้
อ้าวเหรอ
world นี้นะฮะให้มันเป็นในโหมด
ครับผม
hardcore นะฮะนี่ทำการล็อกไปเลย
อุ๊ยว่ะ
แล้วหลังจากนั้นนะโกนะ เราก็จะทำการไปหาของแล้วก็มา พี วี พี กัน แล้วเรามาลองดูกันว่าเราสองคนใครชนะ What the fuck มึงถืออะไรวะ
<laughs>
ทำไมมันได้ของ diamond ก่อนผมวะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนะครับ ไปเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ไอ้โกดแม่งเหลี่ยมอ่ะคุณผู้ชม
โอเค
ผมผมผมรับไม่ได้โอ้
โอ้โฮ
แต่ว่าเพียงแค่เราทุบไอ้เนี่ยพวกหญ้าอะไรประมาณเนี้ยเราเราก็ไอ้นี่เหมือนกันนะเว้ยโกดเอ
โอ้โฮ
อ เห็นไหมคุณผู้ชม จี จี Easy คุณผู้ชมไอ้ไอ้โกด
โอ้โฮ ออก ออกหลายอย่าง
กูได้ก่อนเลย
ฮะ โอ้โฮว่ะ
โคตรฟู โอเค เพราะฉะนั้นนะฮะสำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ
โอ้โฮ
ก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe พวกเราสองคนกันด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนั่นเองนะครับและตอนนี้นะฮะพวกเราสองคนก็มีแหล่งลงคลิปใหม่ๆกันแล้วนะฮะทั้งตัวผมแล้วก็เกมเมื่อโกดด้วยนั่นเองนะครับเอ้ยก่อนนะเอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหมีขวานมาเพื่อนอ๋อ
โอ้โฮ ครับผม ไม่ ไม่ได้
อย่างน้อย
หิวแล้วเนี่ย โอ้
อย่างน้อยอย่างน้อยเราได้ขวานก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีนะฮะคุณผู้ชม
โอ้
เอ่อทำไมกูได้แต่ของขยะวะเพื่อน ฮัลโหล
นั่นสิขยะโอ้โฮเกลื่อนเลย
ฮัลโหล ขยะโคตรเยอะ เออ ขยะเยอะมากเลยนะคุณผู้ชม โอเค รู้สึกว่าถ้าเกิดเราทุบบล็อกอะไรเนี่ยบล็อกนั้นก็จะทำการ random ใช่ไหมถ้างั้นเดี๋ยวผมจะลองไปทำการทดสอบในการเอ่อทุบต้นไม้แล้วกันนะฮะคุณผู้ชม เอ้ย อย่างน้อยมีอาหารเว้ย มีอาหารเว้ย
อื้อฮือ
โอเค
อะไรวะเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย
ไหนดูสิคุณผู้ชม แถวนี้มีต้นไม้ เราจะจับเวลาสักประมาณเอ่อสิบนาทีได้นะคุณผู้ชมแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราสองคนนะฮะ
สิบทีโอเค
เราจะมา พี วี พี กันนะฮะ เรามาลองดูกันคุณผู้ชมว่าเราสองคนน่ะใครจะชนะนะฮะ
โอ้โฮ
ซึ่งถ้าเกิด
มีของอะไรบ้างวะเนี่ย
ถ้าเกิดให้พูดตรงๆแล้วผมคิดว่าเจ้าของคอนเทนต์ก็ต้องเป็น the best อยู่แล้วนะฮะคุณผู้ชมเฮ้ยชุดเกาะเฉยว่ะคุณผู้ชม
โอ้ชุดเกราะ อื ม
โอ้ยมันเหลี่ยมคุณผู้ชมผมไม่เล่นกับมันแล้วไปไปมึงออกไปมึงไปไหนก็ไปไปไปโกดฮะ
มันด้อมออกมาจริงนะ
เออมัน random ออกมาเองนะฮะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวตรงนี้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 โอเค
อืมเกาะมาแล้วเว้ยสักที
อ๋อ ไอตรงหญ้าก็ดีเอ้ยได้เกาะอะไรวะโกดไหนไหนบอกชื่นใจดิ
เกาะได้
ได้เกาะ diamond เลยเหรอโอ้โหแล้วผมได้
เออชุดเกาะเลย
ผมผมได้หมวกอะคุณผู้ชม เฮ้ยทำไมมันปุ๊บอย่างงี้วะ
เกาะ ก็พอดีพี่พี่มันแบบอืม
ทำไมมัน ทำไมมันปุ๊บอย่างงี้วะเนี่ยคุณผู้ชม เออ my goodness bro เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะโอเคถ้าเกิดเราทุบอะไรจากที่มัน
เรียบร้อย
rare ๆเนี่ยมันน่าจะมันน่าจะโอเคนะมันน่าจะ drop ออกมาได้แบบ rare ๆนะเว้ยโกนะ
ใช่เหรอวะ
โอ้โหโคตรโคตรกากเลย drop ได้ต้นไม้โคตรปุ๊บเลยทีละไหนดูซิไอ้ตรง seed อะตรง seed มีอะไรไหมเนี่ย
โอ้โหดับอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยนี่ก็อ๋อ ได้แล้วได้แล้วได้เกาะแล้วได้เกาะแล้ว
โอ้โหเอาวะอุ้ยแดงเก่งโอ้
โอ้ชิวๆคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราก็ได้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมก็ได้ดูเดี๋ยวกันนะแต่ตอนนี้
เออก็ได้ว่ะแล้วว่าว่ะ
ตอนนี้ทำไมมีแต่ของขยะวะเหี้ย <laughs> what the fuck
เออของแม่งเอ้ย
ขยะเยอะเกินอ่ะ เออของไม่เยอะเกินคุณผู้ชมอ่าอันนี้แปลก่อนนะฮะโอเค
อะไรวะเนี่ย
อันนี้แปลไปแปลไปเอ้ยได้อาหารว่ะได้อาหารว่ะเจ๋ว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 
โอ้โหแต่ละอย่าง รองเท้าโอ้
โอเค ไปแล้วก่อนนะไอ้โค้ชเป็นไงบ้างเพื่อนไหนบอกสถานการณ์ตอนนี้สิว่านายได้ของดีบอกขอขอเป็นข่าวดีนะเพื่อนนะ
เหลือแต่หมวกเหลือแต่หมวกไอ้เนี่ยหมวกเพชรอะ
เอ้ยเอ้ยโอ้โหโค้ชแม่งได้เยอะกว่าผมว่ะเฮ้ยมันไปได้ไงวะ เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ
แล้ว
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวเราเราเราลองค่อยๆสุ่มจากข้างล่างฮะคือตรงเนี้ยที่กูเจอแล้วนะกูกูขาดแค่สองอย่างเว้ยคือขาดแค่กางเกงแล้วก็รองเท้าอ่ะมึงเข้าใจปะ คือเนี่ยเนี่ยมันเป็นเอ่อหัวใจหลักของเราเลยนะครับชมที่เรายังไม่เจอถึงตอนนี้นะฮะโอ้โหได้
อืม
command block ด้วยว่ะโคตรเท่แล้วก็
ทำไมดาบมันได้แค่โปกขนาดนี้วะ
ได้ยาที่มันมีเอฟเฟกต์มันคือเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ดาบที่วีเฟกโอ้โหนี่คือแบบโอ้
โคตรปู๊บอะ drop ได้ยาแต่ว่ายามีเอฟเฟกต์ไหมเอาไม่มี <laughs> Oh my god
โอ้โห
ถ้าไม่เหมือนกับว่าไอ้ตรงตรงหญ้านี่คือมัน
แต่ละอย่างเนาะ
drop ของได้ดีมากเลยนะคุณผู้ชมนะ
เออลุ้นลุ้นดีดี
เออมันลุ้นดีนะคุณผู้ชมคือมันมัน drop ได้อะไรที่มัน
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห
ดูง่ายมากกว่าที่เราจะไปทุบบล็อกอะไรประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมซึ่งวันนี้นะฮะคุณผู้ชมผมมี product มานำเสนอคุณผู้ชมทุกท่านกันอีกแล้วนะครับนั่นก็คือหูฟัง Fantech กันนั่นเองซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะมันมีชื่อว่า Fantech เอช จี สิบเอ็ด Pro นั่นเองนะครับซึ่งมันจะไม่ค่อยแตกต่างกับเจ้าตัว เอช จี สิบเอ็ด สักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าฟังก์ชันที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับและเขาทำการแก้จุดบกพร่องนะฮะที่เจ้าตัว เอช จี สิบเอ็ด เนี่ยมีด้วยนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความร้อนนะครับหรือในเรื่องของตรงหูอะไรประมาณนี้นะฮะเขาก็ทำการแก้ไขไว้ด้วยนะครับซึ่งตัวนี้นะฮะจะไม่ค่อยต่างกับเจ้าตัว เอช จี สิบเอ็ด สักเท่าไหร่นะฮะในเรื่องของไฟเฟยอะไรประมาณนี้นะฮะและตัวนี้ก็มีไมค์ด้วยนั่นเองและที่สำคัญครับคุณผู้ชมมันเนี่ยมีฟังก์ชันตัวใหม่เข้ามาครับคุณผู้ชมนั่นคือฟังก์ชันสั่นนั่นเองอ๋อเพราะฉะนั้นนะฮะสำหรับใครที่เล่นเกมแนว เอฟ พี เอส นะฮะหรือว่าเล่นเกมอะไรก็ได้นะฮะที่มีระบบสั่นภายในเกมหูฟังตัวนี้มันก็จะสั่นด้วยฮะคุณผู้ชมเฮ้ยซึ่งอันนี้นะผมได้ทำการลองทดสอบแล้วนะฮะขนาดเกม Minecraft ยังมีระบบสั่นนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมลองดูนะฮะว่ามันเจ๋งแจ๋วมากขนาดไหนเพราะฉะนั้นนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปกดสั่งซื้อทั้งออนไลน์นะฮะหรือว่าร้านค้าชั้นนำทั่วไปได้เลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราลองทุบก่อนลองทุบก่อน
โหอะไรเขาเนี่ยอะไรต่ออะไรบ้างเนี่ย
ทุบก่อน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 เอ้ยได้รองเท้าว่ะได้รองเท้าว่ะแจ๋ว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 
ได้เต็ม
ได้รองเท้าถึงจะเป็นรองเท้าเหล็กก็เถอะคุณผู้ชมแต่ว่าผม
ใช้หมด
<laughs> ก็ใช้หมดผมคิดว่ามันน่าจะโจมตีเกรมเมื่อโกได้นะฮะณจุดๆนี้เดี๋ยวนะเราได้
โอ้โห
hopper โอเค อันนี้หลักๆที่เราได้มาเลยนะคุณผู้ชมไหนดูซิด้านนี้
โอ้อะไรวะเนี่ยหลายอย่าง
โอ้ยไอ้โกดโอ้ได้รองเท้าไอ้นี่ว่ะได้รู้สึกว่าได้รองเท้าทองเพื่อนเอาไหมรองเท้าทอง
เราไม่มีแล้วมีแล้ว
โอ้แย่ว่ะคุณผู้ชมเด
เหลือแต่หมวกเหลือแต่หมวกเหลือแต่หมวก
ี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวแต่หมวกได้ไงวะเดี๋ยวก่อนนะเอ้ยได้เกาะได้เกาะทองได้ไงวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อน
โถ่เอ้ย
ในเมื่อเราไม่สามารถทำการ drop ของได้นะคุณผู้ชมเราสามารถ drop diamond block ได้
เจ๋งว่ะ
โคตรแจ๋วแล้วก็ทำการ
เออ
craft โต craft ไปหวังว่า craft ออกมามันน่าจะไม่ random นะคุณผู้ชม ถ้าเกิด random นี่
เออ
ชิบเป่งเอ้ยไม่ random โกดอ่า ได้ว่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมดูจากทรงแล้วผมคิดว่าผมสามารถทำการ craft ดาบ diamond ได้ว่ะคุณผู้ชมเอ้ยเอาเรื่อง <laughs> What the fuck ไอ้โกดมึงตายแน่มึงตายแน่
อะไรของมันวะ
มึงจะมาสู้กับเจ้าของคอนเทนต์มันมันเป็นไปไม่ได้คุณผู้ชมเข้าใจปะโอ้
อะไรของมันวะ มันเป็นอะไรของมันวะ
เดี๋ยวก่อนนะ ระหว่างเหล็กกับทองนี่ประสิทธิภาพอันไหนแข็งแกร่งกว่ากันวะ
เหล็กดิต้องเหล็กดิปะวะเหล็กปะวะเออ
ต้องเหล็กใช่ไหมเหล็กใช่ไหมโอเคเพราะฉะนั้นเออเราได้เมื่อกี้เหมือนกับว่าผมจะได้เออบล็อกทองมานะฮะคุณผู้ชมบล็อกทองนี่เราสามารถ
ใช่เหล็กเหล็ก
drop อะไรได้บ้างไหม
เจ๋งเลย
มันมันเจ๋งเลยหาแล้วมันทำอะไรไม่ได้เลย
อู้ รถฟองมันทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่มันทำอะไรไม่ได้เลยนะคุณผู้ชมโคตรปุ๊บเลยอะ
อะ
เออไหนนะตรงนี้ตรงนี้นี้วางไปวางไปวางไปโอเคแล้วก็นี้โยนทิ้งไปโอเคได้บล็อกไม้มาโอเคเอ่ออันนี้ทิ้งไปนะฮะเป็นไงโกดไหนบอกสถานการณ์ที่ตอนนี้มันเป็นอะไรที่ดีไหม
อื ม ตอนนี้ชุดชุดฟูลแล้ว
เอ้ยคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูกระสมชาชมหน้าเกมเมื่อโกดนะฮะชุดฟูเฉยเลยว่ะเฮ้ยโกดมึงมัน
มาชุดฟูลไง
นี่แน่นี่แน่อ๋อนึกว่าตี monster แล้ว monster จะ random ไหมเนี่ยคุณผู้ชม
โถ่เอ้ยไม่ได้เฉย
เอ้ยถ้าเกิดมัน random ได้นี่คงแบบเป็นอะไรที่ดีอิหมา random วะ
โกงจัดเลย
เออเออโกงจัดเลยแต่ว่าโอ้โหแถวนี้โกดมึงทิ้งอาหารไว้เยอะมากเลยเพื่อนซึ่งมันเป็นอะไรที่เออดีมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะเราเราตีก่อนโอเคเออเราได้เนื้อมาแปดนะฮะคุณผู้ชมโอเค
ใช่แล้ว อือ
เอ้ยเกรมกรดตอนนี้ฉันคิดว่านายน่าจะใกล้พร้อมแล้วสินะที่จะมา
อะไรวะ
พี วี พี กันนะฮะเดี๋ยวกันนะคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้เราไม่มีบล็อกสู้กับมันเลยวะเดี๋ยวกันนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว เออ
random block แป๊บ random block แป๊บเดี๋ยวกันนะคือบล็อกมันสุ่มเกินว่ะคุณผู้ชมนั่นมันสุ่มเกินอ่ะ
โอ้โห สุ่มจัดๆเลย
ใช่รู้สึกว่าในหมู่บ้านเนี้ยน่ะคือเราสองคนยังไม่ได้ตะลุยหาเลยน่ะถ้าเกิดผมตะลุยหาผมคิดว่าเราอาจจะเจอของที่แบบว่าเป็นอยู่ในกล่องเชนอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะไอ้โกดไอ้โกดบินไปไหนก็ไม่รู้ฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะฮะ
โอ้โห ใช่ใช่ เออ
เราเรามีเวลาที่จะกอบโกยหมู่บ้านหลังนี้นะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าของแม่งไม่มีเลยเพื่อนโคตรปุ๊บเลยว่ะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวเราลองไล่หากันนะคุณผู้ชมแถวนี้แถวนี้โอเคโกดตอนนี้ดูเหมือนว่ามันเริ่มใกล้เวลาแล้วนะที่เราจะมา
อืม
พี วี พี กันเพราะฉะนั้นมันถึงเวลาแล้วที่นายจะต้องกลับมาจุด save ของเรานะเพื่อนนะเข้าใจไหม
ครับผม
โอเคฮะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหาอะไรวะน่ะโอ้โห รู้สึกว่าเจอผึ้งแม่งอยู่กลางอากาศโคตรสูงเลยว่ะตกใจนึกว่าเป็นบล็อกลอยอากาศได้
โอ้โห
โอเคตรงนี้มีไหมไม่มีเลยว่ะเฮ้ยทำไมเวอร์ชันนี้โอเคเจอแล้วโอ้ ได้อาหาร นี่คือข้อดีนะฮะคุณผู้ชมสำหรับคนที่เอ่ออยู่ใกล้แหล่งน้ำลำธารนะฮะ
ครับผม
เป็นไงโกดตอนนี้ดูเหมือนว่าโกดกำลังวิ่งกลับมาแล้วนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนที่เรา
โอ้โห กำลังวิ่งกำลังวิ่ง
พี วี พี กันเลยดีกว่าโอเคครับคุณผู้ชมและตอนนี้ดูเหมือนกับว่าผมกับเกมเมอร์โกดนะฮะพร้อมที่จะ
ครับผม
พี วี พี กันแล้วนะฮะเอ้ยโกดไหนโชว์ดาบที่มึงได้มาสิเพื่อนว่ามึงได้ดาบอะไร <laughs> ทำไมดาบมึงกับดาบกูแม่งคนละสไตล์เลยวะเพื่อนโอเค
ไม่รู้ว่า
เฮ้ยแต่ว่าเราสองคนก็สามารถจะ พี วี พี กันได้เนาะเข้าใจไหมเข้าใจไหม
ครับผมได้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 
โอเคเอายังเอายังพร้อมยังพร้อมยัง
อะไรอะไร
พร้อมยังโอเคพร้อมแล้วนะคุณผู้ชมหนึ่งสองสามไปนะคุณผู้ชมเอ้ยกดหลบว่ะคุณผู้ชมกดหลบเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวกันเอ้ยเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมไอ้กดเหลี่ยมไอ้กดเหลี่ยมเดี๋ยวกันเอ้ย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 อ่าเอาบ่เอาบ่เอาบ่โซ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 บ่อ้าไอ้กดเหลี่ยมคุณผู้ชมอ้า เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้
เย
โอ้ my god เฮ้ยมันเป็นไปได้ไงวะคุณผู้ชมไอ้กดเหลี่ยมคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูชมหน้าชมหน้าไอ้กดเหลี่ยมคุณผู้ชมไม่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 ไอ้กดไอ้กดเหลี่ยมคุณผู้ชมไอ้กดเหลี่ยมไอ้กดเหลี่ยมเดี๋ยวก่อนนะ
้
เฮ้ยมันเหลี่ยมได้ไงวะ ทำไมมันไม่ตายอ่ะคุณผู้ชมแล้วผมตายอ่ะโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god นี่แน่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 เดี๋ยวก่อนนะอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะอุ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวก่อนปึ๊บเดี๋ยวก่อนเอ้ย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  no no no
ไอ้
ร้อนอีกแล้ว
เราเอ้ย
ไอ้กด
เย้
ไอ้ไอ้กดเหลี่ยมฮะคุณผู้ชมไอ้กดเหลี่ยมไอ้กดเหลี่ยมไอ้กดเหลี่ยมอืมอืออืออือทำไมมึงไม่ตายวะมึงไม่แฮกวะมึงมันแฮกแล้วแหละ
เออ เออเออ
มึงไม่ดาบแล้วล่ะ เออโอ้ยโอ้ยมึงกล้าเอา pickaxe ก่อนมึงกล้าเอา pickaxe ก่อนฮะนี่แน่นี่แน่ถ้าเกิดมึงเอา pickaxe กูเอาขวานนะกดเอาเอาบอเอาบอเอาบอไอ้กดไม่ตายวะคุณผู้ชม
เออ เออ เออ
ไอ้กดเหลี่ยมอะไอ้กดเหลี่ยมจริงไอ้กดเหลี่ยมจริง no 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 ไอ้กดเหลี่ยมคุณผู้ชมครับ คลิปนี้ถือว่าไม่นับนะคุณผู้ชมไอ้กดเหลี่ยมไอ้กดเหลี่ยม
อะไรเนี่ย
ไอ้กดเหลี่ยมไอ้กดเหลี่ยมอ่ะเฮ้ยมึงเหลี่ยมอ่ะมึงเหลี่ยมอ่ะโกดโกดมึงเหลี่ยมอ่ะเหลี่ยมอ่ะเหลี่ยมอ่ะเออเออเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูกูไม่อยู่แล้วเหี้ยกูไม่อยู่แล้ว
อะไรไม่ได้เรียน
คุณผู้ชมฮะทำไมโกดมันไม่ตายวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย no no what the fuck มึงมันเป็นฝันร้ายกูมากเลยโกดเออ
เอาเอาเรียบร้อย
อ่าฮ่าฮ่าฮ่าไอ้โกดมันกินยานี่หว่าคุณผู้ชมไม่น่าแล้วทำไมมันมันโหดอย่างนั้น
เออ
มึงมึงคิดจะเหลี่ยมกูเหรอโกดอ้าวฟู ไปแล้วครับคุณผู้ชมแล้วจุดๆนี้เราเราจะออกทะเลกันแล้วนะครับคุณผู้ชม
เออ
โอ้ยโกดแย่ว่ะแย่ว่ะไอ้โกดไอ้โกดไอ้โกดซูปยาว่ะคุณผู้ชมซูปยาบอกฮะ
ไปแล้วไป เอ้ยไม่ได้ซูปยาบอก
โอ้ไม่ได้ซูปยาเอฟเฟกต์แม่งตามตัวเลยคุณผู้ชม ก็ว่าอยู่ทำไมแม่งไม่ตายเลยโถ่ โกดฮะ
ดูดูมันดูมันดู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 มันอันนี้
มึงมึง มึงมันมึงมันเหลี่ยมเกินเกมเมอร์โกดฮะมึงมันเหลี่ยมเกินนะ
ดีครับดีครับ
ไอ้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 
ไอ้ของมัน
อ่า อ่าว้าวโอ้ shit โอ้โอ้ my goodness oh my god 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 เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะไอ้ก่อนไอ้กดไอ้กดเหลี่ยมเหรอคุณผู้ชมมามามา
ร้อย
มาเลยมาเลย เอ้ยเอ้ยไอ้โกดไอ้โกดไอ้โกดนายคิดว่านายนายจะสู้เราได้เหรอเพื่อนเอ้ยโกดไอ้โกดเหลี่ยมอ่ะคุณผู้ชมผม
เรียบร้อยโดนโดน
ไอ้โกดเหลี่ยมไอ้โกดเหลี่ยมไอ้โกดเหลี่ยม
อะไร
ไอ้โกดเหลี่ยมไอ้โกดเหลี่ยมคุณผู้ชมเอ้ยไอ้โกดเหลี่ยมคุณผู้ชมโอเคครับคุณผู้ชมและดูตอนนี้ดูเหมือนกับว่าไอ้โกดมันเหลี่ยมใส่เราไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะสำหรับภายในวันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ
เอา หนีเลย หนีเลยว่ะ
โอเคก็วันนี้นะฮะพวกเราสองคนต้องขอลาไปก่อนแล้วกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด
เออ
subscribe พวกเราสองคนกันด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่กันด้วยนั่นเองก็วันนี้นะครับพวกเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีคร
ครับผม ครับ สวัสัดีครับ
บ อืมเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมจัดนี่แน่ <laughs> นี่เหลี่ยมเหลี่ยม